ก็สวัสดีนะครับพี่น้องชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านนะครับผมและ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม YouTube ช่างอัดพิจิตรนะครับผมวันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับ จะมีเสร็จหลายตัวนะพี่นะ เรามาเริ่มกันตัวแรกนะครับพี่ ตัวนี้จะเป็นตัวบิ๊กจิ๋วนะครับบิ๊กจิ๋วตัวนี้จะเป็นตัว ตาช้างนะครับบิ๊กจิ๋ว88นะครับมีระเนียม 2,000 นะครับพี่ตัวเนี้ย ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่เลยนะพี่นะเป็นหางปีก นะครับนะสีเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ พร้อมใช้งานนะครับเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนซ่อมใหม่ทุกชิ้นนะครับพี่นะมุมแมลงใหม่ สินเพาใหม่ นะครับ ลูกกิ้งนะฮะใส่ให้ใหม่หมดนะครับเบรกเบิกครบนะครับพี่ ตัวนี้ก็เปิดอยู่ที่ 11,500 นะครับพี่นะจัดโปรอยู่นะครับพร้อมใช้งานเลยนะพี่นะ ตุ่มคันเกียร์นะครับใหม่มือบีบเลี้ยวนะครับลูกยางเอาลิงก์สายใส่ให้ครบนะครับพี่ สายบิ๊กจิ๋วนะครับไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้ 11,500 นะครับพี่นะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับนะแต่ยังไม่รวมค่าส่งนะครับพี่ ช่วงนี้ก็ถึงฤดูเก็บเกี่ยวนะพี่นะบางคนเกี่ยวข้าวโพดนะครับเกี่ยวถั่วกันแล้วนะครับพี่ บางเขตพื้นที่ก็เกี่ยวข้าวกันนะพี่นะแต่ถ้าหาเครื่องมือไว้ใช้งานนะพี่นะ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับนะช่างอาจพิจิตรนะครับนะรับประกันสินค้าทุกชิ้นนะครับพี่นะ แม้กระทั่งสีนะพี่นะที่นี่จะใช้เป็นสีรถยนต์นะครับพี่นะเนียนๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเนี่ยเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับนะ ใส่ใจให้ทุกรายละเอียดนะครับพี่นะไม่ค่อย save อะไรพี่เน้นคุณภาพ นะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัวกระทิงแดง KS นะพี่นะตัวนี้เป็นตัวหางปอนนะพี่นะ KS 72ตัวนี้จะเป็น KS 72นะครับ ตัวนี้ถ้าพี่เอาเป็นล้อเหล็กนะพี่นะเป็นล้อเหล็กอย่างตัวนี้นะพี่นะอยู่ที่18,500นะพี่นะ18,500 KS 72นะครับไม่ควรพลาดนะครับพี่ ถ้าเอาล้อยางก็เพิ่ม 3,800นะครับพี่เป็นของใหม่นะพี่นะล้อยางเป็นของใหม่นะของมือหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู ตากระทิงนะครับนะใหม่ทุกชิ้นนะพี่นะเบรกเบิก รับประกันภายในคือใช้งานหนักได้นะครับพี่นะ ก็คือพยายามเช็คให้ได้ใกล้เคียงของใหม่ที่สุดนะครับพี่นะทางร้านนะ จะพยายามทำให้ใกล้เคียงของใหม่ที่สุดนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัว KS 72 หางปอนเหมือนกันนะครับพี่นะ18,500นะราคาเท่ากันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับพี่นะโทรหาผมได้เลยนะครับผมนะ แล้วก็มันมีสินค้าเพิ่งมาวันนี้นะครับพี่นะมีหลายตัวนะ สินค้ามาจากภาคอีสานนะครับพี่นะของเพิ่งมา มีมาหลายตัวนะพี่นะเดี๋ยวรีวิว วันหลังแล้วกันนะพี่เนาะ มีมาหลายยี่ห้อนะครับพี่นะแต่มันก็มีปิดไปได้หลายตัวเหมือนกันนะพี่นะ นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะพี่นะเครื่องโครงยังมีเหมือนเดิมนะครับพี่นะยังพอมีให้เลือกนะครับพี่นะ เนี่ยสนใจกี่แรงอะไรกี่แรงนะพี่โทรหาผมเลยนะครับนะเดี๋ยวผมจัดส่งไปถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูมุยเล้งนะพี่นะมุยเล้งได้มาตัวนึง มุยเล้ง เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะพี่ ในช่างอัดพิจิตรเหมือนเดิมนะครับเบอร์เดิม 0615755256 นะครับช่างอัดพิจิตรนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับขั้นตอนการทำนะครับพี่นะนี่ ขั้นตอนการทำก็คือจะขัดถึง เนื้อเหล็กอย่างนี้เลยนะพี่นะที่ร้านนะจะขัดถึงเนื้อเหล็กเลยแล้วก็ สินเผานะครับจะใส่ให้ใหม่ทุกตัวนะครับพี่นะที่นี่นะจะเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ อย่างอื่นจะเปลี่ยนหมดเลยนะพี่นะมุมแมลงอะไรไม่มีแล้วนะพี่นะคือจะใส่ใหม่อย่างเดียวนะครับผมจะเน้นเป็นของใหม่อย่างเดียวนะครับพี่นะเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้งานยาวๆนะครับพี่ นะ นี่นะครับมุยเล้งบางนานะพี่นะลูกค้าถามมาเยอะนะครับพี่นะตัวนี้เป็นโรง มุยเล้งบางนาเนี่ยนะโรงงานมุยเล้งบางนานะครับพี่นะ อันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะพี่นะ ก็เหลือแค่ใส่ล้อนะครับพี่นะใส่ล้อก็จะพร้อมขายแล้วนะครับเนี่ยมือบีบมือแมลงใหม่ทุกตัวนะครับพี่นะเนี่ย ทุกชิ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว3เกียร์พี่นะ1 2ถอยนะครับนะมุยเล้งบางนา ท่านใดหาอยู่นะครับพี่ 12,500 เหมือนเดิมนะครับพี่นะซื้อผมไม่มีคำว่าแพงนะครับ พร้อมใช้งานพี่ เป็นล้อเหล็กนะครับพี่นะได้เป็นล้อเหล็กไป เห็นคนงานพ่นสีอยู่นะครับเนี่ยเป็นล้อเหล็กไป นะครับล้อนะครับน่าจะได้เป็นล้อเหล็กคู่นี้ไปนะครับพี่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สนใจตัวไหนนะครับพี่โทรหาผมเลยนะครับ061นะครับ575 5256นะครับช่างอัดพิจิตรนะครับ สินค้ามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับพี่ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ